ใช่แต่งหน้าง่ายขึ้น
เอาหน้าเนียนมากเลยพี่
อืมแล้วมันมันเนียนเหมือนหน้าเด็กเลยอ่ะมันเด้งอ่ะเวลาเราทารองพื้นทาอะไรมันปุ๊บมันแบบมันไม่แบบย่นไปย่นมานึกออกมาแล้วต้องมาคอยแบบตกล่องนี้ตกล่องนั้น มีมีร่องไปหมดอ่ะเนี่ยตอนนี้มันแต่งแต่งง่ายขึ้นค่ะอยู่อเมริกาค่ะที่โรงพยาบาลเขาดีมากเลยเข้ามาแล้วรู้สึกเออแบบ
ใหญ่ไหมพี่
อุ่นใจใหญ่สวยด้วย
อ่า
อ่าทุกอย่างสวยแล้วเดินเข้ามานะคะเหมือนเป็น เออบอกไม่ถูกเป็นควีนหรืออะไรทุกคน
เป็นครีม
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนน้องทุกคนน่ารักมากสระผมได้ทุกวัน
อืม
นะคะเข้าไปเมื่อไหร่ก็สระได้เมื่อนั้นก็พี่ก็สระทุกวันเลย
ครับ
<laughs> แล้วก็ล้างแผลอบแผลซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายแอบแฝงคุณหมอนัตตี้นะคะคุณหมอนัตตี้น่ารักมากโอ้โหตั้งแต่ก่อนเข้าทำให้เราสบายใจคุยอธิบายทุกอย่างว่าอะไรจะเกิดขึ้นอะไรยังไงนะแล้วก็
เสร็จ แล้วก็ อ่า ครับ
ออกมาก็ติดตามผลคุณหมอนัตตี้ดึงได้เป๊ะมาก
อ่า
แน่นมาก แล้วก็
ผม ทำตา
หลังจากนั้นทำตาคุณหมอขันติค่ะ
ทำตา อ่าคุณหมอขันตินะครับผม
อ่า คุณหมอขันติ
เพราะ
รูปหล่อหน้าเด็กไม่รู้อายุเท่าไหร่แต่ว่านี่น่ารักมากคือถามแม่เป็นไงยังไงตลอด
อ่า ฉีด Multi Cell กับคุณหมอท่านไหนครับ
เอ่อคุณหมออ้อมค่ะ คุณหมออ้อมคุณหมอทุกคนน่ารักใจดีให้ความให้ความรู้แล้วก็บอกเราด้วยถ้าเราสงสัยอะไรเราถามเพราะนี่ก็เป็นคนขี้สงสัยเนาะ
อ๋อ บาทธีรพร
โรงพยาบาลธีรพรนะคะ
ครับผม
แนะนำค่ะ